Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาวเปรูพาดูรถนะครับ โดยรถที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้เนี่ยก็เป็น Honda นะครับ เอส อาร์ วี รถคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ โฉมนี้เนี่ยก็เป็นโฉม Minor Change นะ สิ่งที่จะได้จากโฉมนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้านะครับแบบใหม่นะ ขนาดใหญ่เลยนะครับ สีของกระจังหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเทานะ ตัดกับตัวรถสีขาวสวยงามนะครับ ส่วนข้างกลางนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะ อ่ะ ตัวโคมไฟชุดหน้านะครับ ไฟชุดหน้านี่ก็จะได้เป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ อ่า มาพร้อมกับไฟ daytime แบบ แอล อี ดี ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะครับ ไล่มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ล้อนี่ก็จะเป็นล้อเดิมเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเนาะ ก็จะเป็นล้อ two-tone นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะ มาพร้อมกับยางใหม่นะครับ ยางปีใหม่ ตรงนี้ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ ตกแต่งด้วยสีดำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับ พร้อมกับปุ่ม Entry Smart นะครับ อันนี้เป็นโครเมียมครอบนะ อ่ะ ชมภายในเล็กน้อยแล้วกัน ภายในของรถคันนี้เนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ วัสดุส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเนาะ บางจุดเป็น soft touch นะครับ แล้วก็หุ้มหนัง ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ออกแบบมาได้รองรับสรีระได้ดีนะครับ ชุดหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถรองรับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่พิเศษตรงที่รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วย ส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนี่ก็จะเป็น Multi Function นะครับ มาพร้อมกับ Cruise Control ด้วยนะครับ แล้วก็ Paddle Shift ด้วยนะ ชมด้านหลังห้องโดยสารกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็ออกแบบมาได้กว้างขวางตามสไตล์รถ crossover นะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็นั่งสบายนะครับ แล้วก็มีส่วนของที่พักแขนเล็กๆน้อยๆมาให้ด้วยน่ารักนะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังของรถคันนี้ก็แน่นอนครับตามสไตล์รถ crossover มีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับ เก็บได้เยอะนะ ยังไม่พอนะครับ รถคันนี้สามารถปรับพับเบาะได้ด้วยนะครับ ได้ทั้งสองข้างเลยนะ ปรับพับลาดได้เลยนะครับ ในในกรณีที่เราต้องการที่จะขนของขนสัมภาระเยอะๆนะครับ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับอเนกประสงค์มาก ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หก สอง หรือว่าจะแวะเข้ามาดูรถที่ร้านอัมโฮมคาร์สาขาปลวกแดงก่อนก็ได้นะครับ ตั้งอยู่ที่สี่แยกวังกะผิน ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ